나 이거 보세요.
อ๋อ โอลา ทาบะ No brand เหมือนจะปิดหรือยังไง ทำไมมันเก่าขนาดนี้ Excuse me. 방전에 뭐 살까?
마트.
ซื้ออะไรดีจ๊ะ
마트.
โอ้หิวหิวหิวโอ้หิว
와, 튀겠다.
뭐가? 뭐 마시겠다. 내 려.
이거 이거 살고. 아! 엄마, 이거
ขนมต่างๆ ว้า อันนี้ก็맛있겠는데? 뭐야?
이거 빵.
มีช็อกโกแลตด้วย ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต먹어? ช็อกโกแลต อันนี้ก็อะไรไม่รู้ เป็นกาแฟ น่ากินทุกอันเลยนะ เป็นแบบนี้ ขนม no brand no brand ชีสที่เขาฮิตมาก่อน แล้วก็มีนี่ด้วย ปาดกระปุกเบริ่มเทิม ราเมียน โอ้ อันนี้ก็เลิศนะ
왜 너는 못 타요?
คาราเมล ว้าว ดูคาราเมล น่ากินอีกแล้ว สักกระป๋องเนาะ เพิ่มความหวาน
엄마 이거 부탁해요.
술!
아, 술 멋질 거요.
술! <laughs> 술 왜 먹고 싶어? 애기 먹고 아니야, 그거는. 오! 와, 이거 맛있겠다! สองอันไปเลยจ้ะ สองอันไปเลยจ้ะแม่
어? 엄마!
มาม่าก็คือเยอะมากนะคะ โอ้ my god
엄마 이거
เหรียญ ปาด เหรียญทองค่ะ อุ้ยทองเยอะจัง ครีมพาสต้า กินกับยุนนาพรุ่งนี้ ซื้อเนื้อไปกินแบบหมูกระทะชาบูนะคะ มันรสเฮล่ะ ดูดิ สไลด์แบบบางแผ่นอย่างนี้เลย อันนี้ก็น่ากินดูดิ แค่นี้เองอะราคาไม่แพงเลยอะ เขาทำมาเป็นถาดแบบนี้เลยอะ มันคือเลิศแท้ล่ะ เอาไปย่างดีกว่าเนาะ ดูดิ เรียงสวยงามมาก เอาเว้ยโอ้อุ๊ยอันนี้แบบ อันนี้เป็นคอมันนะคะ อันนี้เป็นคอนะ สีจะสวยกว่า นี่เป็นสามชั้นค่ะ คอมันนี่ จาน
맛있겠다.
ซื้อเยอะมากทั้งเนื้อไก่นะคะ เนื้อเป็ด ขังจุ้มมา ขังจุ้มมา เขาจะว่า
아, 안 돼.
힘 없어. 아이고 아이고 아이고. เดี๋ยวโก 고기 ซื้ออย่างเดียว ใช่ <laughs> 너무 많이 사 아니야? 가자. นี่นะคะ หมดไป100,000 ประมาณ 2,700 นะคะ เต็มรถเลย ตอนนี้ก็มีมาร์ทแบบมาสร้างใหม่ตรงนี้นะคะ แบบใหญ่เวอร์นะคะ รอเสร็จแล้วจะพาทุกคนมาเดินนะคะ
또
แต่ราคาก็ไม่น่าจะแบบถูกมากเท่าไหร่ เนาะ
왜 커서
แต่ว่ามันเป็นใหญ่มากอะน่าเดินมาก ใหญ่กว่าห้างอีก นี่นะคะ ซื้อออมสินมาให้เด็กๆ ใส่ถ่านก่อน
여기다 넣는 거야, 여기다.
อ่ะเห็นปะได้เงินจากวันไหว้มานะคะ
오.
그러니까 여기
ของจุนนะมาของจุนนะมา
아빠 롤렉스가 있는 방법이에요.
열면 안 되지, 넣으면. 여기다 넣어, 여기다. 강주 넣어두고.
ของจุนของจุนนปะว้า
기다려. 응.
와, 자.
이제 한번 들어가면 못 나와 이제.
<laughs> 돈 모아야지. 나중에 맛있는 거 사야지.
유나를 사줘야 되는데 이거는. 야, 그건 안 되고 돈만 내야지.
<laughs>
근데 제가 기억력이 안 좋아가지고 풀 수 있구나 할까?
ซอสหม่าล่านะคะ ใส่ตรงนี้เลย โอ้
아, 두 개야.
เข้มข้น โอ้ยก็
애따가 이거 먹고 대장어예요.
ว้า ใส่ไปสัก สองอัน
어떻게 먹는 거 야?
เอาเห็ดนี้ใส่ลงไป
아 이거 보고 누나가 보고 싶으니까.
เห็ด น่ากินใส่ให้หมดเพราะว่าเห็ดมันเป็นเห็ดแห้ง
내가 보고 싶 은 데.
ใส่ไส้กรอกลงไป
다 샀어.
이게 있었지.
아, 맞다.
นี่นะคะ ซื้อแบบนี้มันแบบเข้าท่ามากเลย สามารถแบบแกะออกมาได้นะ เป็นแผงเนาะ ซื้อกับคังจูนเมื่อกี้ ว้าฮ่าฮ่าหม้อนะคะ หิ้วมาจากไทย เมื่อก่อนเนาะ เออเนาะพ่อชวนหนึ่งเนาะปะ
내가
아, 새우 먹으려고?
헤헤. 먹었어요. 그거는.
오징어?
이
나 안 먹잖아.
맞다.
먹어.
มีปลาหมึกกุ้งด้วยนะคะ ใส่ลงไป
누나, 뭐해? 무슨 이거.
ว้าว ใส่แล้วมันสวย
나 이거 하 나 먹게.
อันนี้จีนเกาหลีนะ ฮันอูกันนะ ใส่ของเราฮันโน
오늘 발렌타인데이 이거야?
<laughs>
응?
맞아, 다 발렌타인데이.
치즈하고 가위지 고기 또 따로 너 먹고 이제 그거.
ทุกคนน่ากินมาก ดูเนื้อ ไม่มีที่จิ้มนะคะ น้ำจิ้มหมด
소고기만 먹으면 안 돼요?
어?
이거 배부른다. 이거 못 씻어.
많이 넣으면 안 돼. 다 물.
이제 만져봐. 젤리 소스 없어?
있어, 냉장고 가져. 먹으려면.
소고기야.
มีกุ้งด้วยกินเลย กุ้งทุกคนมาล่ายี่ห้อนี้อร่อย มันไม่แบบว่า
음.
อันนี้ลิ้นนะคะ
อืม ครับ
อร่อย ข้างในมี2ซองอ่ะ เลิศ ถุงใต้แท็ก
อืม
น้องชายซื้อมานะไม่รู้ราคา พ่อบ้านก็กินห่อผักนะผักคุณยาย ผักคุณยายปิกเอาให้
강준이는 소세지 별로 안 매울걸?
จะมาซะ
อืม엄마 잘 먹어. นะครับ
วาเลนไทน์เดย์ <laughs> กิน
คือนะปลาเข้าเลยเตือนนะ ปลาเข้าจำชุดนะ
นี่นะคะ นี่นะคะเนื้อย่าง
강준이 이걸 다 빼.
ผักคุณยายกรอบหวานมาก
다 빼. 야, 오뎅 가져가.
โอแดง
โอเด้งอ่ะ
주세요.
야, 유나 치워봐, 이거.
ไม่ถูกของเราโอเด้ง
มันกับญี่ปุ่นอะนะ โอเด้งออมุก
뭐 고기 주세요.
응?
อันจ้ามก
이거? 잘라줘? 반지만 잘랄게.
아빠.
어.
ทุกคนอร่อยอร่อย
이제 오징어나 밥 먹고.
<laughs> คนละไม้คนละมือ
음.
พี่นางมาแล้วทางมาโซ่
มันอันพังเมื่อกี้อืม
진짜 맛있어.
아빠가 맵다 했으니까 난 절대 못 믿어.
안 매워.
안 매워?
그냥 한 소리지. 너 먹지 말라고.
응, 그래, 안 먹는
먹어 빨리.
아니야. 아니야.
ว้าย ปลาหมึกนะคะ อ้าว
ลาม
<laughs>
ลามนี่นะ
고마워요.
ฉันทุ่นยังกิน
ไส้กรอก
อืม
어.
ฮะ เรามาเป็นน่ะ
엄마.
ลำค่ะอีแม่ก็ว่ากันเนาะอันอร่อยมากๆค่ะจะมาทำไมเป็นร้อน <laughs> มันเป็นยังไง
ลำขนาดเจ้า
อืม บุญเดิม
돼.
เนี่ย
난 안 먹어. 돼.
อย่ามองกันจ้ะ
응. 왜 장난이야, 떨어져.
เป็นมื้อที่ฟินมากอร่อย ปกติก็กินหมูกระทะแต่ว่ามื้อนี้มันแบบ หม่าล่าอร่อยมาก
เนี่ยมันแบบ มันเบียน
มันไม่แบบไอ้นี่ลิ้นเท่าไหร่อะค่ะอร่อย
이 거 앉아. 야, 너도 네가 좀 이거 좀 하고 그러지.
ติดใจเลย
난 아직
ทุกคนนี่นะคะหมอนจากประเทศไทยนะคะ
그 래.
เพราะว่าหมอนเกาหลีอะ
이거 먹으면 안 돼.
ราคาค่อนข้างแพงแล้วก็มันแบบว่าเลือกยากนะคะ บางทีเราสั่งในเน็ตมาเราไม่รู้ว่า
그 래. 응, 그렇게 하는 거야.
ความหนาความบางมันยังไงนะคะ เดี๋ยวจะเอามาทุกคนอันนี้เป็นหมอนจากประเทศไทยนะคะ ซึ่งเป็นหมอนแบบหมอนโรงแรมอ่ะทุกคน เป็นหมอนแบบ ที่เขาใช้ในโรงแรมเลยนะคะ ติดใจนะคะ ไปโรงแรมแล้วแบบ หมอนเขาดีมากอะไรเงี้ย เราก็เลย สั่งมาจากไทยเลยนะคะ
응? 아무도 안 예뻐서.
เพราะว่าหมอนอ่ะมันสามารถใช้ได้นานทุกคนขนาด หมอนเก่าๆของแม่นะ ใช้ตั้งแต่มาอยู่เกาหลีแรกๆ10 กว่าปีแล้วก็ยังไม่เปลี่ยนนะงงตัวเองมากเลยนะคะ ก็ยังใช้หนุนมาจนกว่าทุกวันนี้ แต่ว่าข้างในก็คือแบบ ทั้งเหลืองทั้งสกปรกมากเลยนะคะ ครั้งนี้ก็เลยแบบอยากได้หมอนดีๆสักใบเนาะเพราะว่าสั่งในเว็บเกาหลีมาแล้วมันบางมาก เดี๋ยวจะมาเทียบให้ดูนะคะ ว่ามันความแตกต่างหมอนไทยกับหมอนเกาหลีเป็นยังไงเนาะหมอนเกาหลีแบบแพงๆก็น่าจะมีแต่ว่าเราไม่รู้ไงว่า มันยี่ห้อไหนหรือว่ามันอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าหมอนไทยอ่ะก็คือแน่นอนอยู่แล้ว นี่ทุกคน เวลาเนี่ยมันจะพองแล้วมันก็จะแบบ เด้งๆนุ่มๆอ่ะบอกไม่ถูกนี่นะคะ เป็นแบบนี้เนาะ แต่อันนี้รู้สึกว่ามันจะหนากว่านะคะ เดี๋ยวราคานะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้เนาะว่าเท่าไหร่แล้วก็พิกัดนะคะ รอเดี๋ยวกลับไปไทยก็จะสั่งไปที่บ้านนะคะ เปรียบเทียบให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้หมอนเกาหลีอ่ะ มันแบนแบบนี้เลยนะ อันนี้ซื้อมาใหม่ในเว็บคูปังนะคะทุกคน มันก็แบบ เขียนว่า เหมือนโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า มันแบบมันนิ่มเกินไปนะคะ นอนแล้วก็ยังปวดคอนะเนี่ย แล้วเหมือนกับข้างในอ่ะมันไม่เต็มอ่ะทุกคน แบบใยสังเคราะห์ข้างในอ่ะ มันไม่เต็มแบบนี้เลย แต่ว่าดูของไทยสิ ยืดหยุ่นได้ แล้วก็ข้างในก็เต็มด้วย แล้วก็นุ่มมากเลยแบบ ใครอยากสั่งนะ เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้นะ จริงๆหมอนมันสามารถแบบหนุนได้แบบหลายปีเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ควรเปลี่ยนนิดนึงเพื่อแบบสุขภาพนะคะ ใครที่หนุนหมอนจนแบบจนดำจนเป็นขี้ไคลแล้ว <laughs> แนะนำให้เปลี่ยนเลยนะคะทุกคน เนาะ อันเนี้ยมันแบบป้องกันไรฝุ่นด้วย มันดีต่อสุขภาพเราด้วยนะคะ เลิศ
너는 어디에 있을까?
เฮ้เก้ ใช่
어디서 무얼 할까?
หมอนเน่า
난 궁금해. 왜 이렇게 설레일까?
좋은데?
내 마음 말해볼까?
เฮ้เก้เอาเตะ
지금은 어디 있을까? 다른 누굴 만날까? 찾아갈까? 난 더 이상은 못 참겠다. 고백을 해볼란다. 좋아할 테다. 네 달콤한 향기에 취해볼란다. 우리 같이 한잔할까? 오늘부터 너를 꼬셔볼 테다. 너도 좋아할 테다. 내 매력 속에 빠져들 테다.